นี่แค่เกมแรกสาวไทยติดสองคนผู้ทำแต้มสูงสุด วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ส่องอันดับโลกทีมชาติไทยล่าสุด หลังแพ้ให้กับแชมป์เก่าอิตาลี สาวไทยติดสองคนผู้ทำแต้มสูงสุดนัดแรกส่องอันดับโลกหลังแพ้ให้กับแชมป์เก่า แค่เกมแรกก็ทำเอาฮือฮาไปทั่วโลกจริงๆสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจากที่เพิ่งจะแบ่งแต้มจากอิตาลีแชมป์เก่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง มาได้อย่างสนุก อีกทั้งยังมีโอกาสชนะด้วยซ้ำก่อนเป็นสาวสาวอิตาลีที่นิ่งและแน่นอนกว่าเอาชนะไปได้ สามถึงสอง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สามสิบถึงยี่สิบแปด และ สิบห้าถึงสิบเอ็ด สำหรับเกมแรกก็พอจะมองออกแล้วว่าใครเป็นตัวอนาตรายของแต่ละทีม อย่างผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้คือ ซิลเวีย เอ็นวากาลอ ขณะที่ของทีมชาติไทยในเกมนี้ได้แก่พิมพิชยากกรำทำไป ยี่สิบสอง คะแนนร่วมกับโลเวตโอโมรุยของอิตาลีส่วนของสาวไทยรองลงมาได้แก่ชัชชุออนโมกศรี สิบสาม แต้ม ด้านข้อมูลตารางผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในวันแรกมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง อเล็กซาเกร เกรอเล็กซาโน ศูนย์จุดเก้า แคนาดาทำแต้มทั้งหมด สามสิบเจ็ด คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สามสิบหก คะแนน แต้มจากการบล็อก หนึ่ง คะแนน แต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สอง ฮานนาออตมัน ออตมันฮันนาโน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เยอรมนีทำแต้มทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก หนึ่งแปด คะแนนแต้มจากการบล็อก หนึ่ง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ห้า คะแนน สาม ซารินะนิชิดะ หรือซารินะโกกะโน ศูนย์จุดสาม นิชิดาซารินา ญี่ปุ่นทำแต้มทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบเก้า คะแนนแต้มจากการบล็อก สี่ คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน สี่ ซิลเวีย เอ็นวากาลอ ชินีโล อึนวากาเลอร์ ซิลเวีย ชิเนโล โน ศูนย์จุดหนึ่งห้า อิตาลีทำแต้มทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบเก้า คะแนนแต้มจากการบล็อก สี่ คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน ห้า โลเวตออกโฮซาซีเร โอโมรุย โอโมรุยีโอโกเซเซอร์เลิฟเอสโน ศูนย์จุดสองหนึ่ง อิตาลีทำแต้มทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบหก คะแนนแต้มจากการบล็อก สี่ คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ สอง คะแนน หก ทีมพิชยากกรำ โน ศูนย์จุดหนึ่งหก ไทยทำแต้มทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก ยี่สิบเอ็ด คะแนน แต้มจากการบล็อก ศูนย์ คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน เจ็ด แมกดาเลนา สเตเซีย สติสยากมักดาเลนาโน ศูนย์จุดเก้า โปแลนด์ทำแต้มทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบห้า คะแนนแต้มจากการบล็อก ห้า คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน แปด อลิซาเบธ บราเยลิน มาติเนส มาติเนส บราเยลิน เอลิซาเบธ โน ศูนย์จุดสองศูนย์ โดมินิกันทำแต้มทั้งหมด สิบแปด คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบสาม คะแนนแต้มจากการบล็อก สาม คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ สอง คะแนน เก้า โอลิเวีย โรซาสกี้ โรซานสกี้ โอลิเวีย โน ศูนย์จุดสามศูนย์ โปแลนด์ทำแต้มทั้งหมด สิบแปด คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบหก แต้มจากการบล็อก หนึ่ง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน สิบ อินดี้ไบจีน ไบจีนอินดี้โน ศูนย์จุดหนึ่งหก เนเธอร์แลนด์ทำแต้มทั้งหมด สิบเจ็ด คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบสี่ แต้มจากการบล็อก สาม คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สิบเอ็ด อริซาอิโนอุเอะ อิโนเอะอริซาโน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ญี่ปุ่นทำแต้มทั้งหมด สิบเจ็ด คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบหก แต้มจากการบล็อก หนึ่ง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สิบสอง ลิมาอัลส์ไมเออร์ อัลส์ไมเออร์ ลีน่าโน ศูนย์จุดเก้า เยอรมนีทำแต้มทั้งหมด สิบห้า คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก หนึ่งศูนย์ แต้มจากการบล็อก ห้า คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สิบสาม ชัชชุออนโมกศรี โน ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ไทยทำแต้มทั้งหมด สิบห้า คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบห้า คะแนน แต้มจากการบล็อก ศูนย์ คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สิบสี่ อักเนียสกาโกเนลัก กอนลูกอักนีกาโน ศูนย์จุดห้า โปแลนด์ทำแต้มทั้งหมด สิบห้า คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบเอ็ด คะแนนแต้มจากการบล็อก สี่ คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สิบห้า ฮิลารีฮาว ฮาเวฮิลารีโน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แคนาดาทำแต้มทั้งหมด สิบห้า คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบสาม คะแนน แต้มจากการบล็อก สอง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สิบหก จูเลียนคโนนเลมา ขนนเลมาโจเลียนโน ศูนย์จุดห้า เนเธอร์แลนด์ทำแต้มทั้งหมด สิบสาม คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบเอ็ด คะแนนแต้มจากการบล็อก สอง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน สิบเจ็ด อีไลทิมเมอร์แมน ทิมเมอร์แมน เอลีโน ศูนย์จุดสองสาม เนเธอร์แลนด์ทำแต้มทั้งหมด สิบสาม คะแนน แบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบ คะแนนแต้มจากการบล็อก สอง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน สิบแปด อายากาอารากิ อารากิอายากาโน ศูนย์จุดสามสี่ ญี่ปุ่นทำแต้มทั้งหมด สิบสาม คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบ คะแนนแต้มจากการบล็อก สอง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน สิบเก้า เปาลายอนกลาวอิซาเบลพีนาเปนาไอเซเบิลยองไคราเปาล่าโน ศูนย์จุดหนึ่งหก โดมินิกันทำแต้มทั้งหมด สิบสาม คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบสอง คะแนนแต้มจากการบล็อก หนึ่ง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน ยี่สิบ ชีไนดากลาวโลเปส กอนซาเลส กอนซาเลสโลเปส เกล่าเซเนดาโน ศูนย์จุดสองสาม โดมินิกันทำแต้มทั้งหมด สิบสาม คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการรุก สิบเอ็ด คะแนนแต้มจากการบล็อก สอง คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟ ศูนย์ คะแนน ทั้งนี้หลังจากความพ่ายแพ้ดังกล่าววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ยังมี สองร้อยเจ็ด คะแนนเท่าเดิม รั้งอันดับ สิบห้า ของโลกต่อไป อย่างไรก็ตามนัดต่อไปไทยจะพบกับอันดับ สิบสี่ ของโลกในวันพฤหัสบดีที่หนึ่ง มิถุนายน หกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ ที่สาวไทยลงทำการแข่งขันทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู ดอท ทีวี จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่